สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับช่างตั้มนะครับที่ถนนศรีนครินทร์สี่สิบห้านะครับเขตประเวศอ่อนนุชนะครับผมนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสของนะครับเป็นบ้านของรับราชการเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับผมที่ในตัวเมืองนะครับผมก็เลยพอดีเขามีปัญหาเรื่องนะครับประตูของเก่ามันแคบสี่เมตรนะครับผมดีไซน์ให้ลูกค้าเป็นประตูสแตนเลสบานโค้งรางรถไฟเก็บเข้าข้างบ้านนะครับผมนะครับ เคสนี้ประตูมีขนาดความกว้างอยู่ที่สิบสองเมตรห้าสิบเซนนะครับผมความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบเซนรวมลูกล้อนะครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงวัสดุนะครับเห็นหน้าตาแบบนี้ อ่างานสวยๆเกรดพรีเมียมงานสวยๆเน้นตะเข็บอ่าเน้นตะเข็บ รอยต่อต่างๆนะครับแล้วก็งานพรีเมียมนะครับ เป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ผมช่างตั้มได้ <coughs> ดีไซน์และออกแบบอะไรไปให้ลูกค้ากันบ้างนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวผมนะครับร้านผมก็จะเลือกใช้เป็นสแตนเลสสองนิ้วคูณสองนิ้วความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับตามสไตล์ช่างตั้มร้านน้องสาวสแตนเลสนะครับผม ตรงปกแน่นอนไม่ที่เราใช้สแตนเลสหนาช่างก็ทำงานง่ายงานลูกค้าก็เจียขัดปัดเงาออกมาแล้วก็จะไม่เป็นรอยยุบจะไม่มีตะเข็บรอยต่อจะไม่มีริ้วรอยนะครับผมนะครับนะครับก็ก็ใช้ท่อหนาให้ลูกค้าเลยนะครับผมกับ
เราที่
งบประมาณที่ลูกค้าได้มาจัดซื้อจัดจ้างนะครับมาจ้างทางร้านน้องสาวสแตนเลสและมาใช้บริการทางร้านน้องสาวสแตนเลสให้ช่างตั้มเข้ามาเป็นส่วนร่วมในบ้านแล้วก็ดีไซน์ออกแบบให้ทำประตูสะดวกสบายนะครับเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ใช้ง่ายนะครับไม่ต้องออกกำลังเยอะแล้วก็เบานะครับผมนะครับเคสนี้ก็ผมก็ตกแต่งเรื่องรางเทพื้นทางเข้าแรมต่างๆ ให้ลูกค้าทุกอย่างนะครับผมรับจบทีมเดียวไม่ต้องไปจ้างซับด้านนอกนะครับผมร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มรับจบทุกอย่างนะครับขอแค่มีภาพหน้างานแล้วก็แค่ลูกค้าจิ้มมาเลยอยากได้แบบไหนรูปทรงแบบไหน ลวดลายแบบไหนบอกช่างตั้มคำเดียวนะครับช่างตั้มเนรมิตให้ลูกค้าเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผมนะครับเคสนี้ก็มีงานเทปูนทำพื้นแรมทางจอดรถจอดลาให้ลูกค้าเข้าได้อย่างสะดวกสบายครับไม่ต้องไปจ้างซับต่อแล้วก็ไม่ต้องผ่านนายหน้าอะไรให้มันยุ่งยากนะครับผมนะครับมารับจบที่ช่างตั้มร้านน้องสาวสแตนเลสร้านเดียวพอนะครับผมนะครับ ขอให้ลูกค้าอยากได้และต้องการนะครับผมจะฟัง คำที่ลูกค้าต้องการก่อนแล้วผมก็จะออกแบบให้ลูกค้านะว่าสมควรดีหรือไม่ไม่ดียังไงเรามาคุยกันนะครับมีงบเท่าไหร่อยากได้แบบไหนให้ช่างตั้มบอกช่างตั้มช่างตั้มเนรมิตให้ลูกค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับโอเคนะผมส่วนลูกล้อเราใช้ลูกล้อสามนิ้วนะครับ เป็นลูกล้อเป็นลูกล้อลูกปืนตลับนะครับเราจะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาด้านล่างเราจะใส่กันหมาให้ลูกค้าหกหุนคูณหกหุนหนา หนึ่งจุดสอง มิล ส่วนไม้ที่เราเห็นนี่เราใช้ไม้มอฮอกกานีนะครับผมมอฮอกกานีก็จะทนแดดทนฝนนะครับรับประกันสีไม้ห้าปีนะครับผมจะไม่ซีดไม่เซียวนะครับผมนะครับแล้วก็ ส่วนบานนี้ก็จะมีประตูคนเข้าเปิดเปิดปิดต่างหากหนึ่งบานนะครับผมสำหรับเวลาไฟฟ้าดับนะครับเราก็เข้าไปใช้ประตูเล็กแล้วก็ปลด manual แล้วก็ใช้ manual ด้วยมือนะครับประตูก็จะสไลด์สไลด์โค้งเข้าไปด้านในนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมความลื่นความใช้งานนะครับว่าบางคนลูกค้าเห็นหน้าตาแบบนี้อาจจะกลัวว่าประตูมันใหญ่แล้วกลัวจะล้มทับคนนะครับแต่ของผมไม่มีล้มทับแน่นอนเรามี safety ลูกค้าอย่างดีเราใส่เสาประคองกันล้มสามต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับน้องช่างผมลองเปิดให้ดูนะครับว่าลื่นจริงแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะบายลองเปิดให้ เอฟ ซี เพื่อนๆได้รับชมหน่อยดิอ่ะนะครับ นะครับนี่นะครับประตูจะไหลลื่นดีมากนะครับผมนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวลูกค้านะครับเขาจะติดมอเตอร์อัตโนมัติทีหลังนะครับผมก็เลยใช้ให้ให้ให้ลูกค้าไปแบบนี้ก่อนสุดเลยไม้เลื่อนสุดเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปลองเข็นนะครับผมตากล้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตัวตัวนี้เบามากนะครับผมเราไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับผมนะครับลองได้นะครับเบา เบามากๆนะ ครับ ครับ ตัวนี้เบามากเลยนะครับผมเดี๋ยวตากล้องเชิญตามเข้ามาด้านในครับเดี๋ยวเราจะมาดูจุดทีเด็ดโฟกัสเราครับว่าทำไมเห็นประตูใหญ่ๆกว้างๆขนาดนี้ร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มได้ อ่าออกแบบทำวิธีการไหนให้ลูกค้าใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ได้ดูนะครับได้เนื้อที่ที่กว้างมากนะครับผมสิบสองเมตร เกือบสิบสามเมตรนะครับผมแต่ผมสามารถทำโดยที่ว่าประตูลูกค้าใช้ได้อย่าง happy แล้วก็ ไม่มีปัญหาในการใช้งานแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับเดี๋ยวตากล้องเชิญตามผมมาข้างในบ้านนะฮะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เราลาดพื้น เราสั่ง ซี แพ็ค มาลงให้ลูกค้าเลยนะครับผมนะครับเราใส่น้ำยา strength อยู่ที่ประมาณอ่าสี่สิบหกนะครับผมน้ำยา strength อยู่ที่สี่สิบหกคืออะไร ปูนของลูกค้าจะไม่แตกจะไม่ร่อนนะครับรถลารถใหญ่เหยียบได้สบายนะครับผมรถหกล้อรถสิบล้อรถเทรลเลอร์เข้าได้นะครับ ถ้าเราใส่น้ำยา strength เยอะปูนของลูกค้าก็จะมีความแข็งแรงนะครับผมนะครับส่วนรางตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลูกอ่าตากล้องเชิญตามเข้ามานะครับ นะครับ ส่วนมือจับอะไรต่างๆก็เป็นหกหุนเหลี่ยมแล้วก็มีหูช้างล็อกนอกในทั้งหมดนะครับมือจับเราจะใส่ให้ลูกค้านอกในนะครับเราจะไม่ save วัสดุนะครับผมนะครับเราจะใส่ให้ลูกค้าอย่างเต็มทุกอย่างมีอะไรเราจะใส่ให้หมดนะครับผมส่วนเสากันล้มประคองตัวนี้ครับเราจะมีให้ลูกค้าเคสนี้ประตูมันยาวเราจะมีให้ลูกค้าสามต้นนะครับผมใช้เป็นเสาสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับผมความหนาก็ หนึ่งจุดห้า มิล ส่วนล้อและรางนะครับเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับผมนะครับงานที่ร้านผมก็จะเน้นนะครับรอยเชื่อมรอยเจียอะไรต่างๆนะครับผมแต่ตากล้องเข้ามาเชิญดูตรงนี้นะครับเราจะเชื่อมเป็นเป็นเกล็ดเม็ดเล็กๆนะครับรอยข้อต่ออะไรต่างๆจะไม่รุจะไม่ยุบนะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประตูเล็กเขาควายยี่ห้อโซเล็ก ไอ้พวกลูกบูทต่างๆครับเราจะใช้เป็นบูทสแตนเลสเราจะไม่ใช้เป็นบานพับเพราะว่าลูกบูทมันจะแข็งแรงกว่านะครับผมมันอยู่ที่ แต่ละร้านจะใช้งานไม่เหมือนกันแต่ของผมเลือกใช้เป็นบูทมันจะแข็งแรงกว่านะครับแต่คือราคามันจะ แพงกว่านิดนึงแต่ทำงานแล้วจบบานพับบางทีใช้เป็นนานมันเป็นบานรางรถไฟมันมีขนาดค่อนข้างยาวมันเปิดไปเปิดมาบานพับอาจฉีกได้แต่ถ้าบูทนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าบูทมันเป็นสแตนเลสตันนะครับผมมันไม่ได้เป็นสแตนเลสกวงนะฮะนะครับตัวนี้ องศาโค้งนะครับก็สวยงามนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะจับด้วยเสาประคองกันล้มอีกหนึ่งต้นนะครับผมเราจะมีสามต้นต้นนั้นต้นที่หนึ่งต้นที่สองแล้วก็ต้นที่สามจะอยู่จะอยู่ด้านหลังนะครับส่วนเสาประคองกันล้มนี่ดีอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าดีอย่างไรนะครับนะครับนะครับส่วนพายุลมแรงมานะครับผมนะครับ พายุลมแรงมาครับประตู ประตูสั่นครับประตูสั่น นะครับเนี่ยประตูจะล้มมาครับแต่ก็ไม่ล้มเพราะว่าติดเสาตรงนี้นะครับผมนะครับดูนะครับ นี่ครับประตูจะไม่ล้มมาผมยืนอยู่ตรงนี้ผมดึงประตูใส่ผมได้เลยประตูจะไม่ล้มมาทับผู้บริโภคกับแล้วก็อาจจะของบ้านหรือผู้ใช้งานแน่นอนถ้าเราใส่เสาประคองกันล้มตัวนี้นะครับนี่นะครับนะครับประตู ไม่มีล้มแน่นอนนะครับผมแต่ถามว่ามันสั่นแล้วมันก็โยกเป็นเรื่องธรรมดาของบานโค้งรางรถไฟอยู่แล้วเพราะว่าบานของเรามีขนาดที่ค่อนข้างยาวและก็สูงนะครับไอ้เรื่องโยกเยกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่เรา safety ให้ดีอย่าทำให้ล้มก็พอนะครับผมแล้วก็งานที่ร้านผมก็จะเน้นนะครับเนี่ยรอย รอยข้อรอยข้อต่อตะเข็บอะไรต่างๆนะครับผมนะครับนี่นะครับงานที่ร้านผมนะครับ รอยตัวนี้จะไม่ยุบนะครับจะไม่ยุบแล้วก็สแตนเลสที่ใช้นี่เป็นเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดไม่ว่าน็อตไม่ว่าบูทไม่ว่าลูกล้อนะครับราง เราจะเน้นสามศูนย์สี่เกรดพรีเมียมให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับผมนะครับกับงบประมาณที่ลูกค้าได้มาจ้างเรานะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไป ให้ ทีมงานน้องช่างปิดให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เห็นหน้าตาแบบนี้ใช้แบบนี้นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนไม่ล้มทับอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับอ่ะ สบายเชิญครับผมนะครับ แต่สำหรับเรื่องเสียงนี่ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องเสียงนี่ก็คือมันเป็นโลหะกับโลหะครับผมมันก็ต้องมีเสียงเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับผมแล้วก็บานมันมีทั้งหมดสิบสี่มีทั้งหมดสิบหกบานนะครับผมมันก็เป็นปกติของ บานเลื่อนทางโค้งรางรถไฟเก็บเข้าบ้านอยู่แล้วนะครับผมนะครับ แต่รับประกันได้นะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสนะครับผมนะครับที่ติดขัดเรื่องอ่าทางทางเข้าบ้านโรงจอดรถที่แคบนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนประตูใหม่หรืออยากออกแบบดีไซน์ ให้กว้างขึ้นก็ผมก็ต้องขอฝากนะครับร้านน้องสาวสแตนเลสให้ช่างตั้ม เข้าไปเป็นส่วนร่วมในบ้านนะครับไปเสนอราคาแล้วก็เอาแบบไปให้ดูแล้วตีราคาออกแบบแล้วคุยกันนะครับมีงบเท่าไหร่อยากได้แบบไหน คุยกันนะครับช่างตั้มคุยง่ายนะครับราคาก็ต่อรองกันได้เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมนะครับก็ขอฝากด้วยครับกับประตูสแตนเลสความความยาวสิบสองเมตรห้าสิบความสูงสองเมตร ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ